สวัสดีค่ะ แม่พาดูแมวส้มเล่นกันนะคะ แมวส้มถุงทอง ทองเอกทองทิวค่ะ ส่วนอีกสามสาวอยู่หลังบ้านค่ะ ส่วนแมวส้มขอมาอยู่ในบ้านนะ เวลานี้ ขอสนุกอยู่ในบ้านกันก่อน ใครนะอยู่ใต้กระบะ ไหนถุงทองดูซิใครอยู่ใต้กระบะ ออกไหมออกไหมยอมออกไหมคนอยู่ใต้กระบะยอมออกไหม อ่ะพี่ทิวช่วยเร็วพี่ทิวช่วยพี่ทิวทำดู ออกมาแล้วพี่ทองเอกนี่เอง นานแล้วนะคะที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นแมวส้มเล่นด้วยกันครบเซต จะมีโอกาสได้เล่นอย่างนี้กัน ก็คงต้องแล้วแต่แม่กำไลทองค่ะ พอดีแม่เอาแม่กำไลทองเข้าในกรงนะแล้วก็ลูกน้อยอยากเข้าไปหา อยากเข้าไปเล่นด้วย บางส่วนก็อยู่บนกรงค่ะเล่นกันอยู่บนกรง คนอยู่ในกรงแล้วก็อยู่บนกรงแหย่กันค่ะ ดูเด็กน้อยเขาเล่นกันนะคะ ส่วน หนุ่มน้อยพุงป่องของเรากินอย่างเดียวค่ะ แอบมากินอาหารของแม่ เด็กน้อยเล่นกันค่ะ ดึงขาเลยดึงขานะลูก ระวังดึงขานะ อย่านะ ชอบค่ะแบบนี้ชอบ และเดี๋ยวนี้ก็เก่งค่ะปีนขึ้นกรงกันเองได้ แต่ตอนลงนี่จะลงไม่ค่อยได้ค่ะแต่ถ้าปีนขึ้นปีนได้ ได้ยินเสียงไหมคะเสียงแมวส้มไล่กัน น้องๆหูตั้งมองใหญ่เลย บอกรุ่นใหญ่เบาๆหน่อย รุ่นใหญ่เบาๆหน่อยรุ่นเล็กจะเล่น เดี๋ยวรุ่นเล็กตกใจ ดูค่ะ ดูแย่เขาแย่เขา มาทางนี้สิลูก มาทางนี้ ก่อนที่แม่จะเอาแม่กำไลทองเข้ากรงแม่กำไลทองไอค่ะ ไอเยอะอยู่เหมือนกัน แม่ก็เลยเป็นห่วงเขากลัวเขาจะไม่ได้พักผ่อน กลัวเขาจะไม่สบายแม่ก็เลยเอาเขามาเข้ากรง พอเข้ากรงแล้วแมวส้มเล่นกันเสียงดังเขาก็เลยตื่น พอตื่นมาเขาก็ร้องเรียกลูกเขาก็เลยต้องเอาลูกเขาเข้ามาไว้ในกรงด้วยค่ะ แล้วเขาก็เลยนั่งเฝ้าลูกเลยทีนี้ เพราะว่ากลางวันน่ะ เขาจะไม่นอนเลยค่ะ เขาจะอยู่นั่งเฝ้าลูกเขาลูกเขานอนเขาก็มีหลับไปงีบนึงแต่เขาก็ตื่นมานั่งเฝ้าลูก ถ้าเขาอยู่กับลูกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แม่ก็เลยห่วงกลัวเขาพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเขาจะไม่สบายกลับมาอีก เห็นหลังม่านไหมคะ สงสัยคู่นี้เล่นหนังตะลุงกันค่ะ คู่นี้เล่นหนังตะลุงหลังม่านกันนะ ดูนะคะ ทองมาดกับทองแท้ ทองมีอยากเห็นมั่งแม่หนูอยากดูหนังตะลุงใช่ไหมลูก แม่อันนั้นอะไรใช่หนังตะลุงไหม อยู่หลังม่านแวบๆ ดูแย่แย่กันหลังม่านค่ะ อยากเอามั่งทองมีอยากเล่นมั่ง เห็นพี่ทองแท้เล่นอยากเล่นมั่ง ลงเป็นไหมลูกลงได้ไหม หาทางลงค่ะยังลงไม่เป็นยังกระโดดไม่เป็น เพราะว่าทองแท้แม่ก็เป็นคนจับลงมา ก็ยังกระโดดตรงนี้ไม่เป็นค่ะ ถ้าทางจะเล่น หลังม่านกันยาวค่ะ งั้นแม่แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่รักและเมตตาเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ